บุญครับ ที่วันนี้ มาให้น้องช้างแก้วตากับคุณยายเกดแก้วได้กินสับปะรดนะครับ ขอบคุณท่านอย่างยิ่งนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ อายุ มั่นขวัญยืนนะครับ ขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณ สามสาวดาวซิ่งมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้ต้นสับปะรดกับน้องแก้วตายายเกดนะคะ และก็กราบขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาต้นสับปะรดให้กับน้องแก้วตานะคะยายเกดได้ทานนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ พระครูประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ตอนนี้น้องก็ได้ทานแล้วนะคะแม่ๆค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณควานจอยด้วยนะคะ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้กับน้องแก้วตาได้ทานต้นสับปะรดอร่อยๆนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ FC ทุกท่านนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ธุรกิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้กับน้องแก้วตาด้วยนะคะ เข้ามาเมตตาน้องนะคะ ขอบพระคุณต้นสับปะรดนะคะ จาก สามสาวดาวซิ่งนะคะ ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ให้กับน้องแก้วตาได้ทานต้นสับปะรดในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ รักกันนะคะแม่แม่ค่ะ ฝนตกนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ น้ำยังจืงเลยนะคะ น้ำก็ยังแฉะอยู่นะคะแม่แม่จ๋า กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับ ครอบครัวน้องแก้วตาด้วยนะคะ พังแก้วตาชาแนลนะคะ ก็เป็นช่องเล็กๆนะคะ คุณแม่ค่ะ ตรงนี้ก็ ยังหาคะแนนนะคะ สร้างบ้านให้กับน้องแก้วตาอยู่นะคะแม่แม่จ๋ายังขาดคะแนนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ได้แค่เสาอยู่นะคะแม่แม่ค่ะ ได้ค่าเสาแล้วนะคะ ขาดคะแนนค่าโครงสร้างนะคะแม่แม่ค่ะค่าโครงสร้างนะคะ ฝากด้วยนะคะแม่แม่จ๋าฝากมาเมตตาน้องด้วยนะคะ ฝากสองยายหลานด้วยนะคะยายหลานก็ <laughs> ดูแผลคุณยายก่อนนะคะคุณแม่คะ เจอฝนเนาะเป็นยังไงเนาะนะคะ คุณยายเจอฝนนี่เลยนะคะ แผลคุณยาย นี่นะคะแผลคุณยาย เจอฝนนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะคะ มืดมาแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ มืดมาแล้วนะคะ บ้านน้องแก้วตาก็ติดกับทุ่งนานะคะแม่แม่ค่ะ ติดทุ่งนานู่นเลยนะคะ เขียวๆเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เขียวๆนะคะ เป็นทุ่งนานะคะบ้านน้องแก้วตานะคะ มาจานตื้อแม่หนูหม้อหน่อย อร่อยไหมน้องแก้วตา อร่อยไหมคะ น้องแก้วตาบอกว่าอร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่ช่วยเมตตานะคะ ให้กับน้องแก้วตาได้มีต้นสับปะรดทานนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ น้องก็จะตีก่อนนะคะแม่แม่ค่ะตีใส่ขาก่อนนะคะเคาะดินออกนะคะแม่แม่ค่ะเคาะดินแล้วก็เข้าปากเลยนะคะเข้าปากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่ค่ะกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ต้นสับปะรดให้กับน้องแก้วตายายเก๋ได้ทานนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ